ช่วงรอกินข้าวนะทุกคน
อ้าวไม่ สวัสดีคุณยาย
ฉันลืมกดหม้อข้าว
ข้าวยังไม่สุก
เออข้าวยังไม่สุกสิลืมกดหม้อข้าวจะเปิดข้าวให้ยายกินสิอ้าวข้าวมันยังไม่เดือดก็เลยให้ยายนั่งอ่านคอมเมนต์รอไปก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ยที่มักเป็นกันอย่างเงี้ย
คิดว่าเป็นกันอย่างนี้แล้วยายหิวป่ะเรา
ไม่หิว
ไม่หิวนะเอออ่านคอมเมนต์ไปก่อน
กินข้าวแล้ว เลยเลยขายายยังข้าวไม่ได้กดยังเป็นน้ำ
ข้าวยังเป็นน้ำอยู่เลย
สวัสดีค่ะยายสวัสดีตอนเช้าคุณยาย พี่หนึ่งเอาไม่ไปเลยคุณยายหัวล่อ ชอบคุณยาย
ข้าวยังไม่สุกอะก็ต้องอ่านคอมเมนต์ไปก่อนด้วย
สวัสดียายสวัสดีคุณยายยาย โอ้ อ่านไม่ทันไหว
ไหวเหรอ
สวัสดีค่ะไม่ ไม่ช้าไม่ไม่หนาวเลยยายหนาว เก่งอะไร มิดไหว
มิบไหว
อ่านไม่ค่อยทันนะ
คอมเมนต์เยอะ
ยายเก่งมิดแหละอ่านเท่านี้ก็
อืม
รอข่าว เด้งอะไร ก่อนรอข้าวเด้งก่อนนะคะยาย รอข้าวเด้งก่อน
ว่าไอ้หนึ่งมันลืมกดบอกเขาดิ
ไอ้หนึ่งมันลืมกด
น่ากลัวแฉะเป็นข้าวต้มซะบ้าง
อ่า
สองชั่วโมงแล้วอะ
น่ากลัวนะ
หุงข้าวจะก็ หกโมงตอนนี้เก้าโมงกว่า <laughs> ไม่ได้กดหม้อข้าวอะ
เป็นข้าวต้มด้วย
สงสัยกินข้าวต้มเพื่อยายวันเนี้ย
ยาย ยายน่ารักมากๆอ่าคุณ
อะไรนะยาย
พี่หนึ่ง
ฮะ
พี่หนึ่งลืมหุงข้าว
เขาบอกงั้นเหรอ
เขียนอย่างเงี้ย
ยายไปบอกเขาทำไมเล่า
ไปบอกที่ไหนเล่า
อายเขา
ไม่ได้บอก
แล้วเขารู้ได้ไง
ก็เนี่ยเขาเขาไม่รู้เล่า
แล้วเขารู้ได้ไงอะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหฉันก็อายเขาสิฉันลืมหุงข้าว
เออ ไม่ได้บอก
หุงข้าวแต่ลืมเสียบเฉยๆ
เนี่ย ยาย
เลยลืมกด
ทาน เออ ทานข้าวหรือยัง
เขาบอกงั้นจริงๆเหรอ
เออ
หายาย
เออ
ยายบอกเขาเหรอ
ไม่ได้บอกเขา
โอ้แล้วเขารู้ได้ไงน่ะ
โอ้เรื่องอะไรกูจะไม่บอกให้เขารู้เล่า
โอ้
โอ้
เขารู้ได้ไงเว้ย
เขาจะไม่รู้เอา
เออ ว่าไงนะยาย
ว่าอายุก็พอร้อยแล้วยังอ่านหนังสือได้
เขาบอกงั้นเหรอ <laughs> ยายชอบใจ <laughs> ก็บอกเขาสิยายจบปออะไรมา
ยายจบปสี่มาก็จำได้สิ
เออจบปสี่นะจ๊ะ นี่นะคะทุกคนช่วงรอข้าวสุกนะคะคุยกับยายกันไปก่อนนะคะ
พี่พี่หนึ่ง
ข้าวฉันยังไม่สุก ลืมกดหม้อข้าว
ชอบ พี่หนึ่งชอบลืมหุงข้าว
ยายอย่าไปบอกเขาสิฉันอายเขา
ไม่บอก
ฮะ
เขาเขารู้มาจากไหนแล้วเนี่ยเขาเขียนมาเนี่ย้
โอ ยายไปเผลอบอกเขา
พูดที่ไหนก็เพิ่งพูดกับเขาที่วันนี้ตรงนี้เนี่ย
เหรอ
เออ
โหฉันอายเขานะเนี่ย
ก็เขาไม่รู้จากไหนมาก็ไม่รู้
เออ
<laughs> ยายน่ารักเห็นยายแล้วคิดถึงแม่ค่ะ
อืม
เก่งจังยายอ่าน คอมเมนต์
คอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์ด้วย
เขาเรียกคอมเมนต์
คอมเมนต์เหรอ
เออ
อ่านคอมเมนต์แม่นด้วย
นี่ค่ะ ต้มฟักนะคะวันนี้ต้มแบบ ต้มฟักต้มจืดฟักใส่กะปิทุกคน หอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะทุกคนโขก ให้ละเอียดแล้วก็มาผัดกับน้ำมันมะพร้าวผัดให้เหลืองหอมนะคะทุกคนแล้วก็มาใส่หม้อต้มอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
สาย
ต้มจืดที่ใส่กะปินะคะทุกคนต้มจืดเคยใส่กะปิไหมนี่แหละของฉันนะใส่กะปิค่ะ
เหงาไหมคะยายก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเหงาเท่าไรแล้ว
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะต้มฟัก
เต้นหน่อย
ต้มฟักใส่กะปินะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ คุณยาย
ไข่เจียวกับข้าวยาย
ค่ะ
ยายกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะรอข้าวเด้ง
ขอให้อายุยืนยาว
ชอบเหรอ ชอบเหรอจานนี้ชอบไหม
ชอบ
<laughs> เห็นแล้วหน้าเย่เลย <laughs> นี่ค่ะ นี่ต้มจืดฟักอร่อยอร่อยนะคะมาแล้วค่ะ
โอ้
อืม
รดน้ำ
ซดน้ำ เอาข้าวเยอะๆใช่ไหม
ฮะ
เอาข้าวเยอะๆ
ไม่เอาข้าวเยอะกินยาน้ำขาวอิ่มยังอิ่มอยู่
เหรอเอาข้าวน้อยเหรอ
ไม่ต้องเอาข้าวเยอะหรอก
เหรอกี่เม็ดเอากี่เม็ด
อ้าว <laughs>
<laughs> โอเค
กินยาน้ำขาวไม่ได้หิวข้าว
อืม อ้าวพอไหมข้าวเนี่ย
โอ้เยอะ
เยอะเหรอ ไม่เหลือฉันว่านะ
ไม่ใช่ว่ากินไอ้นี่ยาไปนะ
อ่ะฮะกินเข้าไปเถอะ
กินยาน้ำขาวไปไม่หิวข้าวแล้ว
ฉันว่าไม่เหลือก็แล้วกันนะอ่ะ นี่ค่ะ อืม ยายกินหมดเดี๋ยวคอยดูสิข้าวอ่ะมันเชื่อฮะ อืมจากชิ้นฟักไปแล้วร้อนๆชื่นใจสดน้ำ นิ่มดีไหมยาย
อืม
ร้อน <laughs> มันยังร้อนๆนะฟักมันร้อนด้วยเนาะ
ร้อน
<laughs> เออ นี่สวัสดีทุกคนนะคะทานให้อร่อยนะคะคุณยาย
อืม
ไข่ทอดนั่นของโปรดยายใช่ไหม ฮะ <laughs> ยายบอกเห็นแล้วจะตะเพนตุ้มเหรอ <laughs> อร่อยยายฉันทอดอร่อย อืม เขาบอกเหงือกพองแล้วมั้งยาย <laughs> อืมกินหมูมั้ง
ก็กินยาน้ำขาวมันไม่หิวข้าวแล้ว
หมูเนี่ยเคี่ยวแล้วนิ่มๆนะทุกคนไม่แข็งแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
เคี่ยวไฟอ่อนหนังกระเพื่อมเลยเนี่ยน่ากินอืม ชิ้นฟักตักออกวางไว้งี้มันจะได้เย็นๆฟักกับมันร้อนมันเย็นช้าอืม
อืมเดี๋ยวมามากนัก
อืม กินเข้าไปเถอะกินได้เป็นของเรายาย
จะกินไม่หมดจะสิ
หมดไม่จะไม่หมดแล้วของแค่นี้ใช่ไหม อืม วันนี้มีกับข้าวแค่นี้แหละพอกินป่ะยาย
อ๋อ
จะเอาอย่างอื่นเพิ่มไหม
ไม่เอา
ไข่ต้ม อ่ำเออเนี่ยกินหมูสักชิ้น นั่นเชียว อร่อยไหมแล้ว
อืม
ไข่ไหมจะตักให้ยังไม่เอา
เอายังไม่เอา ยังไม่หมด
กินน้ำบ่อยจังเลย อ่านเขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาคิดถึงแม่เขาเลย เห็นยายดอกไม้อ่ะบอกให้ยายดอกไม้อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยายน่ารักมากเลยเนี่ยเขาบอกอ่ะ กินข้าวก็น่าอร่อย
<laughs>
<laughs> อีหลายไอหนึ่งไม่กดมะข้าวเหรอ <laughs> ยายไปบอกเขาได้อะ
จะกินไม่หมดจะสิเนี่ย
จะกินไม่หมดกินได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่ต้องบ่นมากใช่ไหม
อืม
หมูวันกินเข้าไปมั่ง ซดน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะได้ชื่นใจร้อนๆ
รดน้ำยังกินข้าวไม่ได้ใหญ่เลย
ซดน้ำยังกินข้าวไม่ได้ใหญ่เลย
อืม
ข้าวไม่ต้องกินเยอะจะกินกลับเยอะๆใช่ ฟักเฟิกอะไรแฟงอะไรนะกินเข้าไป ร้อนเหงือก <laughs> สวัสดีค่ะคุณยายดูยายแล้วคิดถึงยายตัวเองค่ะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
อืม เออ กินชิ้นฟักมั่งเอา อืม ยายยังเก่งเนี่ยตักข้าวกินเองได้อะเนาะ อืม อืม
มันจะกินไม่หมดจะสิ
อืม ไม่เหลือ ฉันว่าไม่เหลือมั้ย หืม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ยังไม่หมด
มันจะไม่หมด
ฉันว่าไม่เหลือ
น้ำขาวก็แก้วไปแล้วอะ
เหรอแล้วกล้วยอีกลูกนึง
อืมมาสิ
เนี่ยมันกินจากกระเช้าแล้วนี่มันสายแล้วนะยาย ธรรมดายายอิ่มไปแล้วเนี่ยฉันก็ลืมกดมะขาวได้ยายอย่าไปบอกใครนะ รู้เปล่า
อืม
อายเขา อืม อืม
จะไม่หมดจังเลย
จะไม่หมด
อืม
อืม ไม่เป็นไรกินหมูหน่อยดิเนี่ย หมูมันก็นิ่มๆนะยายหนูไว้เนี่ย กินชิ้นนิดมันไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องกลัวไขมันไม่ต้องกลัวอ้วนแล้ว กินไม่เยอะ
ไม่ใช่ว่ากลัวอ้วน
ฉันรู้ยาย
กินไม่หมด
ยายกลัวอ้วนกลัวใส่ชุดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เออเนี่ย อืม ถ้าไม่ค่อยตักให้มั่งก็ไม่ค่อยจะเอาเหมือนกัน อืมเดี๋ยว
จะอิ่มแล้ววะ